อื่น
ไอ้เหี้ยกดผิดเมื่อกี้ลืมกดอัด โถไม่ติดช็อตเลย
ไอ้เหี้ยตีเข้าตีกูเข้าแค่1,800
วิ
1,900ไอ้เหี้ย มันจะจบปั้นเหรอเนี่ย
เรายังไม่ได้ปั้นเลย
เออ
เป็นไปได้เหรอ
<laughs>
เป็นไปได้เหรอ
ไม่แน่ว่ามันมาเยอะนะ
ไอ้เหี้ย โดนไอ้สัตว์
มาเยอะ
เฮ้ยมันจะจบปั้นเปล่าวะ
เป็นไปไม่ได้
นั่นน่ะ
<laughs>
แต่มันก็มาแล้วนะ อุ้ยอะไรวะ
ไอ้เหี้ยไม่มีนินในสัตว์คนเล่นนินแต่ไม่เล่นนูไอ้เหี้ยไอ้ควายไอ้เหี้ย
ยิงนี่หมาบุ้ย
ยิงอยู่
โอ้โหเฮียน้องวีโดนกูไป78,000
น้องก็บอกแล้วพินนะอย่ากดยาเหี้ยถ้าไม่กดยามึงจะสะท้อนแรง ก็สวมไปชัย
วะ
มันไปตีแรงไง
มา
ขอสะท้อนหน่อยขอสะท้อนหน่อย
เอาดิ
เดี๋ยวก่อนพี่ผมควงให้ผมควงให้
เออ
ตายกูแล้วไม่ต้องถึงมือหรอกไอ้สัส
เยส
อีโพอีโพตาย
อีวีมันเร่งข้างว่ะอีวี ดีบัฟ
เอามาตึงโมโต้ก่อนพี่ชาย
ลืมอ่ะลืม debuff อ่ะ
เออ ดีบัฟหมด
สวย อ่ะทวนข้างหลังได้ป่ะ
ไม่ได้ไม่ได้ตัว 12
โอเคผมยิงให้อยู่ผมยิงให้อยู่ ทวนข้างหลังได้ป่ะสวย
กูตายแล้ว กูตายแล้วกูตายแล้ว
โอ้โหผมก็ใส่ยิงช่วยนะเมื่อกี้เนี่ยเฮ้ยหมดหมดหมดแดกเข้าไอ้นั่นดิเออสวยว่ะยากิสุดยอดว่ะ
ไม่มีใครตีปั้นเลยวะ ปั้นเราไม่มีใครตีเลย
สุดยอดที่อะไรนะ
ตีอยู่จ้า
เต็มคาราเบล
damage เสริม damage เสริมเออ
เอาดิโอ้โหกูตายว่ะ
ยิงไปอยู่ยิงไปอยู่
แต่หมอฮิวหน่อย
ลูปี้ลูปี้แม่งวิ่งไม่ผมมักเล่นหมอไม่ได้ว่ะตอนเนี้ยแม่ง
โอเคไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ตึงอยู่ตึงอยู่โอเคผมเล่นได้แล้วมา
เดี๋ยวเคลียร์บ้านก่อน แบดบอยอยู่ในบ้าน
ช่วยหน่อยท็อป
อุ้ยอุ้ยสะท้อนไม่
กูยังไม่ตาย
ไอ้เนี่ย
สะท้อนว่ะ
อะยากิ
ไอ้ยาสุโอะหน่อยดิ
กูยังไม่ตาย
กูก็ยังไม่ตาย
ไงกูโดนอีวี่สะท้อนตาย
โอ๊ยอย่าอย่าอย่า
ผมโดนอีวีสะท้อนตาย
ไอ้เหี้ยยืนโคตรนานอะไอ้เหี้ย ผมว่าไม่ควรทำข้างว่ะพี่เจ้า
โดดเลยไม่เป็นไรมีกบมันเยอะ
เพราะว่ามิโกะมันเยอะ
อืม
ไม่เป็นไร หมัดต้องใช้ว่าไม่งั้นยืนไม่ได้
อ้ว อ้วอ้ออ้ว
ผมก็ต้องใช้
อือหือ
กูเปิดไอ้นี่แล้วกัน เดี๋ยวกูเปิดระเบิดพลังแล้วกันไอ้เหี้ย
อ๋อกูรู้แล้ว แต่เธอดีหมด
เนอะ
กูก็ว่าทำไมนั่นเลย
43,000น้องด้อม
อุ๊ย
อีวินี่ไงกูถอนตายเหี้ย
ขอถอนแรงๆหน่อยขอถอนแรงๆหน่อยเอ
เรียบร้อยดี ขอบคุณขอบคุณ
ไอ้เหี้ยนี่ไงไอ้สัตว์
อ
ขอบคุณ
กูหน้าขมำไปแล้วไง
ธนูธนูอยู่ไหน
อืม
ไอ้ เหี้ย
I love
เปิดดีแม่ง
ธนู
หน้าขมำตำตอนไอ้สัตว์
เปิดเนี่ยบอลไม่ได้นี่ว่า
เอาหนูมันไม่กดยากันเหรอวะ
โอ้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 
เออเหมือนมันไม่มีมากกว่ามั้ง ยาก็มีขายแล้วหรือว่าไม่มีตังค์กดโอ้โห100,000 เหี้ย
อุ้ยเออยิงวิเป็นแสน
โอ้ย
สงสัยน้องวิเขาไม่กดยาว่ะ แต่ความจริง
90
พินมันไม่ควรกดเว้ยพินน่ะยิ่งไม่กดยายิ่งดีเหี้ยยิ่งสว่างยิ่งดีสัตว์
แรงมาก
อ่ะใช่เพราะมันจะได้สะท้อนแรง
<chuckles>
ก็สะท้อนแรงมากไง
อุ้ยสะท้อนนี่ไง
ก็สะท้อนแรงเลยไงเป็นไงล่ะนี่ไงเรียบร้อย
กูสะท้อนเลยไอ้สัตว์
<laughs>
ไอ้เหี้ยมันปล่อยให้กูยิง มันปล่อยกูหลุดจากพันธนาการว่ะสัตว์ไอ้หนูไม่สู้คนอ่ะ ตอนแรกมันใช้คาถาพันธนาการกูสัตว์
คืออะไรวะ
เหี้ยนี่
ล็อกไง
ดูหนังเยอะนะ
ดูการ์ตูนเยอะไปหน่อยไอ้เหี้ย
เออดูการ์ตูนเยอะ
เป็นโอตะไอ้เหี้ย
ชบารถก่อลูก จัด
แต่ไปเจอเป็นโอตี ไอ้เหี้ยสกิลลับมันโดนระเบิดนั่นน่ะ เนี่ย56,000ไอ้สัตว์
ระเบิดระเบิดเรา
ระเบิดระเบิดไอ้แปรงสีฟันของวินไง
อืม
ไม่ยอมแก้ไง
มา มา อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยไอ้เหี้ยดำเป็นล้าน
เล่นยังไงให้แพ้วะเนี่ยธรรมะกี่ตัววะเมื่อกี้ตอน
40 50อ่ะ
48
48
ไอ้เหี้ยเป็นเพราะมีพ่อให้มาซ่านี่แหละอะธรรมะเลยไม่เคยชนะไอ้เหี้ย
48
อุ้ย ตัวแจกเหรอไอ้เหี้ย
อุ้ย
เออวิ่งมาไอ้เหี้ยมันลงวอลเหมือนมาแจกไอ้เหี้ย แล้วเมื่อไหร่จะได้ด่าคืนวะ
มีแต่ตัวโง่ไอ้เหี้ย
เมื่อไหร่จะได้ด่าทำคลิปด่า
เมื่อไหร่จะได้อาร์ม
ยากิเข้าไปเร็วยากิ
เออ
คลิปเออไอ้เหี้ย
เมื่อไหร่จะได้ทำคลิปด่าคืนวะถ้าวอลยังไม่
มาแล้ว โอ้ ว้าวว้าวว้าวไปอีกตีตีไปอีกฝ่าวงล้อมอีก
อุ้ย หลุมก่อน
ฝ่าวงล้อมอีก ฝ่าวงล้อมอีก
กูปิดวิทยายุทธต่อเนื่องไว้
นี่อ่ะ
กูก็ว่า
อุ้ย
อุ้ยคิดละ
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
โดนไป 40,000โดนไป43,000ไอ้เหี้ยน้องลูปี้
อ้าว ตายแบบไม่รู้ตัว
ได้เข้าลิงแบบไม่มีข้างอ่ะเดี๋ยวมีโกเยอะเกิน
ไอ้เหี้ยกูก็ไม่หวังกับข้างแล้วไอ้เหี้ย
ในบ้านนึกว่าฝั่งมัน
มาดิ
บ้านเราอะนะ
<coughs> บ้านเราเยอะ
เราก็เกิดตรงกลางแล้วมาตีปั้นนี่
แป๊บนึงใจเย็น
ดีสุดเพราะว่าในบ้านอะมันอยากอยู่ก็อยู่ไปเหี้ย
ก็อย่าเกินหมอนะ
เหนียวมือ ไอ้เหี้ยกูยิงทีหนึ่งแม่งแบบ triple kill double kill อะ งานธนูทีหนึ่งต้องมีศพอะกูบอกเลย คือถ้ากูได้สาวอะคือต้องมีหนึ่งศพ นี่ไงอีวิ
โอ้โหอีเหี้ย
โอ้ย
กูเลยพากูพายากีตา
อีสัตว์พากูตายกูจะยิงปั้นอีสัตว์
<laughs>
ไอ้เหี้ย
เรียบร้อยเลยกู
ช็ อตเมื่อกี้เหี้ยจริงกูยิงอีวิตอน
เหี้ยมากอีสัตว์
ยากิตายเหี้ย กูยิงมันเป็นแสนนะยากิไอ้เหี้ยคิดดูดิ
ชบาโอ้โหกูไปแล้วโอ้สวย
ผมยิงให้แล้วพี่ชาย เอาสกิดดิ โอ้ยกูติดบวก 12
ไม่สะท้อนเลยว่ะ
เออเออไอ้เหี้ย62ควย
มีเปิดหาคีย์แล้ววิ่งผ่าดงดิ
ตายแล้ว
ในบ้านมีตัวหมอมาเกิดดิเดี๋ยวกูเกิดไปเคลียร์ให้
อืม
ไอ้เชี่ยกูโดนยาสูบยิงตาย
โอ้เหี้ยสวะว่ะ
ไอวีไอวี
โอ้โอ้โอ้
ไอ้เหี้ยมึงดูดิเนี่ยเหลือนี่แม่ทัพไอ้เหี้ยวิ่งแทงหมออย่างเดียวเลยดูดิ
ลูปิลูปิ
ยิงอยู่
เดี๋ยวกูต้องไปตีหมอบ้างละ ปั๊บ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  ไหนหมัดกูว่าหมัดหมัด
อีสาน
ยิงอยู่
หมัดโอ้โหลูกธนูตามมา
ไอวิก่อนสวยหนูไม่สู้คน โหมันอมตะโทษมันตีเข้า6,000อะเมื่อกี้เห็นป่ะหนูไม่สู้คนอะ
เอานี่หน่อยดิ
เฮ้ยเอ้าโดนอะไรตายวะระเบิดเหรอ
โอเค โดนต่อยหมอยที่ต่อยหมอยตีอยู่ไม่เห็นนะ
ไม่ผมมาหมายถึงตัวผมเนี่ย
อ๋อไม่รู้ว่ะ
มันตีปั้นกันเราไม่เล่นปั้นกันเลย
เออ เอาอะไรตีปั้นไม่มีตัวตีปั้นเราฝั่งเราอ่ะ
ไม่มีตัวปั้นตีปั้นเลย
เออ
แค่ตีคนก็
กูทำข้างอยู่ในบ้านกูยังไม่ได้ออกไปไหนเลยเนี่ยไอ้เหี้ยแม่งคือแบบ มันมาไม่หยุด
แกกี่แกด้วยแกตายมันใส่มาแก
ไม่ไม่ไม่เออไม่แตกไม่แตก
กูแก้ไม่ได้แล้ว
อืม
มันมาไม่หยุดหย่อนเลยอะ
อุ้ย
เรียบร้อย
ยากิวิ่งไปลุยไฟหน่อยดิ
อือหือ เออลุยอยู่
รอโดนนำ
มันไม่เป็นกระจุกเลยสัตว์
มันกระจายกันเกิน
เออ
ร้อยสี่ไปเวลสองกดปังสามสักสองอันแล้วก็วิ่งลุยเข้าไปเลย
อืมใช่
เดี๋ยวกูบักไลน์มังกรแป๊บ
กูจะตายก่อนแล้วเนี่ยลุยไฟเนี่ย
แล้วอย่าลืมใส่แหวนคนนะทีเด็ด
เออ ไอ้เหี้ยอีแพนก่อน
<laughs>
ล็อกแอคทีฟไหม แอคแท็กคลี
อือหืออือหือ
ไอ้เหี้ยพ่อให้มาซ่านี่คือคิวที่ฆ่าใช่ปะเกิดมาตีปั้นอย่างเดียวเลยเหี้ย
สองหก
เรียบร้อยดี
พ่อให้มาซ่าคือคิวที่ฆ่าครับไอ้เหี้ยเกิดมาตีปั้นครับไอ้เหี้ย
วิ่งลุยไฟตรงปั้นนะปั้นมันนะ พี่รักหัวเราะอะไรวะ
โดนระเบิดอะดิหรือว่ามึงหรือว่ามันโดนสะท้อน
โอ้โห
<laughs>
ไปก่อน
ไอ้เหี้ยกูโดนหาที่ตายนะ
เอ้ย สูสีตั้งสูสี
สูสีอยู่
เก็บไก่เก็บไก่
ไม่ถ้าอยากชนะก็ตีปั้นถ้าอยากได้สกอร์ก็วิ่งตีคน แต่เอาอะไรก็ได้เหี้ยเล่นไปเถอะแพ้ชนะช่างแม่ง 120,000ไอ้เหี้ย
เล่นไปเถอะ ใช่ อุ้ยสัตว์เอ้ย53,000
อือหือ
หงายเงือบ
อื้อหือไอ้สัตว์โกยิงกูตายว่ะ
โอไซดุ
อุ้ยนี่ไง
ธนูเข้ามาไอ้สะท้อน 44,000ไอ้เหี้ย
เออ สี่หมื่นสี่หมื่น ยืนต่อหน้าอะไรเฮียต่อหน้าต่อตาบอกแล้วอย่ายิงยิงไกลอ่ะ
ต่อหน้าต่อตา แค่ลูกี้สัตว์แม่งสวะไอ้สัตว์แม่ง
อีสัตว์อีหมัดนี่ดิ
เอา damage เอา damage กูมาสวน
โดนอีวิ
อือหือ
กูไอ้ เฮ้ยเกิดมาตรงกลางดิ
ก็ในบ้านหน่อยในบ้านหน่อย มีสกิลในบ้าน
เอาแม่ทัพก่อนเนี่ยเออสวย
ตาย แม่นปะเข้าที่เบ้าตาเลยเมื่อกี้เนี่ยแบบ
อีวีเข้าไป
แม่น
มันไม่
แล้วระวัง
ได้กดยา
แม่นบอ นี่ไง สวย โอ้โห
โอ้ย
90,000 80,000
ไม่มีช็อ
อ
90,000 ยิงเต็ม
ตสวย
ืม
วิ อาวุธจะหักเหรอ
แม่หนึ่งกันหนึ่งอ่ะพี่เจียวไอ้เหี้ย
เฮ้ยมีหมัดเวล2อยู่ เฮ้ยสะท้อน
โอ้ย
อืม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 อื
ไอ้แปลงยิง
มอืมสวย
เหี้ยอีวีสัตว์สะท้อนแม่งไปทั้งดงไปทั้งโคตรเลยเหี้ย
กำลังอยู่กำลังอยู่โอ้โหแต้มกูขึ้นมาแล้วไอ้สัตว์
เออขึ้นมาจริงว่ะ บ้านนี้บ้านเกิด
หนึ่งวันหนึ่ง
เอาเลยเอาเลยเอาเลยตีไปก่อนกูอยู่ตรงบ้านเนี่ย
สัตว์เอ้ย
อุ้ยสัตว์หมู่12
เอลกูช่วยอยู่เอลชาวสวน
สูสีอยู่สูสีอยู่
เอลชาวสวนกูช่วยอยู่ กูยิงให้หมดแล้วเอลยืนไว้ก่อนนี่มึงจะวิ่งไปไหนแล้ว
ยืนอยู่เนี่ย
ยืนเลยนี่กูยิงอยู่นี่เห็นป่ะ
ตายละ
นี่ดูดิ มันลุมสี่ห้าตัวแต่ว่ามันก็ล่วงไปสี่ห้าตัว
ยิงดิเออเออ
ไอ้เหี้ย
แมงวันตอมจัดไอสัตว์
ไอ้แบบ กูยิงแบบเหมือนกูเอาไม้ปีแมงวันมาไล่ปัดให้ไอ้เหี้ย ไอ้สัส ไอ้เหี้ยแม่ง
เอา
อุ้ยสัตว์เอ้ยเออ
ไอ้เหี้ยเราตายเยอะเราตายเยอะแต่เรา
จะเออตลอดเลยว่ะนี่กูมันเยอะจัง
โอ้โหไอ้เหี้ย
เหี้ยฮาริมแม่งใช้ประดับ ดีแม่งวิ่งตีหมอ
โหในบ้านเยอะในบ้านเยอะในบ้านเยอะโคตรมันเลย
ยาซูโอหน่อย
เออ
โอ้ย
กูไม่คลั่ง
สเต็กปลาอีสเต็กปลา
<laughs>
อ่าเรียบร้อย
เอาแม่ทัพก่อนพี่เจ้าแม่ทัพ
อยู่ไหนวะ
เน้นแม่ทัพก่อนตายตายแม่ทัพตายในบ้าน
เรียบร้อย
ในบ้านในบ้าน
โอ้ยกูเล่นอยู่ตรงกลาง
เกิดในบ้านเกิดในบ้านก่อน เกิดในบ้านหน่อย
เอาหน่อยลูกเอาหน่อยเว้ยสะท้อนหน่อยเว้ยลูกไอ้เหี้ย
เฮ้ย 19,000ทำไมกูตายวะ
ตะกี้ช่วยหน่อย
กูตายแล้ว
22,000ไม่ตาย หมอเกิดหน่อยหมอเกิดหน่อยหมอเกิดหน่อยด่วนๆตอนนี้ พี่เจ้าล็อกข้างหน้าเลยแต่ผมยิงจากตรงนี้ พยายามพยายามนะ
ช่วยอยู่ท็อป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 เอาอีกเอาอีกเอาอีก
ดี แล้ว VS VS เอา VS
ไอ้เหี้ยกูตายแล้ว ฝากด้วยฝากด้วย
เอาไม่ทับก่อนเอาไม่ทับไม่ทับงู เออกลับมาทำข้างพี่เจ้ากลับมาทำข้างกลับมาทำข้างก่อน
แล้วค้างแล้ว
เอาหมอมาเกิดเอาหมอมาเกิดเอาหมอมาเกิด ดิเซคชั่นดีเซคดีเซคพี่ธนูโง่
ยิงอยู่ โอ้โหโอ้โหโอ้โหไอ้เหี้ย
ธนูวานาบีสัตว์ยันแม่ เอาปั้นเอาปั้นเอาปั้นบ้านเกิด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  เอาให้ชนะตั้ง 2-3 พันที่เดี๋ยวเขาจะหาว่าเราชนะแบบฟุกๆไอ้เหี้ย
ตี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 
เฮ้ย
เอาวีทบวีทบ
อุ้ยสัตว์เอ้ย
VS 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 D VS
โอ้ยตูตายแล้ว
ดับเบิลคิว
ระวังนะสาวล็อกไปล็อกมาสาวตายนะไอสัตว์ นี่อ่ะ
เอาปั้นหน่อย
เอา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 
ไอ้เหี้ยกูยิงไอโพไปโดนไออีวีตาย
เอ อ
เหี้ย
ไอ้เหี้ย
ยิงอีโพไปโดนอีวีตาย 50,000 กว่า
อุ้ย เหี้ยเอ้ย กูเดินไม่ถึงไหนเลย <chuckles> กูไม่ได้เดิน
ล็อกไปล็อกมาระวังหีแหงไอสัตว์
วิ่งเข้ามาหากูระวังหน้าขมำกูแสน
อืม
ไอ้ลูปี้มันตีกูแสนหนึ่งอะ damage กูล้วนนี้อะ
ไอวีในบ้านเอ้ยตาย
เยี่ยมเออ
เยี่ยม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 
ออกมาปั้นดิกี่วิ
ปั้นมาหน่อยปั้นมาหน่อยเนี่ย อือหือ มันตีปั้นมันตีปั้นอยู่เหี้ยหน้ามากเลยอ่ะ
กี่วิกี่วิกี่วิ โอเคเดี๋ยวผมจะสาดกระสุนเข้าไปให้โดนพวกมันตายฮะ
เออมันหน้ามากเลยอ่ะไปเร็ว เออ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 เอาไอ้แป้งสู้กูเชียร์อยู่ตรงนี้อยู่ไอ้สัส
ไอ้เหี้ยกูโดนระเบิดกูสู้ได้
กูเชียร์อยู่ตรงที่ตายไอ้สัตว์
โอ้ยสวยสวย
อือหือ
ไอ้เหี้ยสัตว์ จะยืนเชียร์กูทำเหี้ยอะไรแต่กดเกิดออกมาอีดอก
กูมันยังไม่ขึ้นไอ้เหี้ย
อาวุธเหลือ20ว่ะ
เหี้ยยืนเชียร์สัตว์
1 นาทีทันไหมเนี่ย
อ่ะยิงยิงยิงอ่ะยิงยิง15,000ไอ้สัตว์
อุ้ยสัตว์เอ้ย
9,000 เออเอาสี่โอ้โหใครวะน่ะ
ตาย ผมโดนมันยิงผมยิงมัน 26,000มันไม่ตายว่ะ
โอ้ เศร้าว่ะ ธรรมดา
อีก30 วิเราแพ้แล้วมั้งเนี่ย
ช่วยด้วย ช่วยด้วย
มาดิ
โอ้โห
เขาพูดไปชอบไปงั้น
เออ
อุ้ยระเบิด
ระวังนะเว้ยเฮีย
โอ้หายหมดเลยว่ะ
มันเห็นว่าคนเยอะไงมันก็เลยไม่กดยา
อ๋ออย่างนี้
เหี้ยฝั่งเราก็มีตัวสว่างเยอะไอ้เหี้ยตีหมอเข้า1,600 1,700ไอ้เหี้ย
อุ้ย
โอ้โดน 50,000ว่ะ
ขนาดนั้นเลยเหรอ
โอ้ยเหี้ยกูเห็นอยู่เนี่ยต่อหน้าต่อตากูเลยสัตว์ คนดีคนเดิมไอ้เหี้ย
โอ้โหไอ้เฮียโดดมารับลูกธนูไอ้สัตว์
โอ้ยากิแม่งแซงกูทางโค้งว่ะไอ้เหี้ย
โอ้ยากิ
ธรรมดา
ไอ้เหี้ยกูเห็นนะไอ้เหี้ยไม่ออกมาช่วยกูไอ้สัตว์แม่งยืนสะท้อยืนเชียร์